สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผม Glock Kingdom กันนะ ในคลิปนี้เราก็มาอยู่กันที่ ID Serve Holy Berry นะครับ เป็น ID ใหม่นั่นเอง ก็ถ้านับทั้งหมดเนี่ยเล่นได้มาประมาณ 2 อาทิตย์ก็กว่านะครับ 2 อาทิตย์นิดๆนะ ก็มีน้องๆเข้ามาถามกันเยอะมากว่าทำไมเลเวลมันไปไวจัง <laughs> ดูดิ ตัวละครนะครับอยู่ที่เลเวล 40 และคุกกี้อะเลเวล 59 หนึ่งตัวแล้วนะครับใกล้จะ 60 แล้วนะ อ้าวเนี่ย <laughs> โคตรโหด น้องเขาทักมาถามว่ามีเทคนิคอะไรหรือเปล่าครับทำไมถึงอัพได้ไว มีครับ เดี๋ยวจะบอกเลยว่าต้องทำอะไรบ้าง นี่ ถ้าอยากจะอัพเลเวลให้ไวนะครับ อันดับแรกเลยต้องอัพตรงนี้ มาที่ศูนย์วิจัยนะ นี่ครับ มาที่ตรงนี้เลย เนี่ยเห็นไหม เพิ่มประสิทธิภาพการใช้ลูกกวาด 10% อันนี้ถ้าเราอัพตันเนี่ยช่วยได้เยอะมากนะ อย่าลืมนะครับว่ามือใหม่การหาลูกกวาดเนี่ยได้น้อยมากๆ แต่ถ้าเราอัพตรงนี้มันก็ช่วยเราได้ในระดับหนึ่งเลยทีเดียว ไปอัพกันนะครับ บางคนอาจจะยังเปิดวิจัยไม่ได้ก็แนะนำว่าให้รีบอัพปราสาท ปราสาทคือสิ่งที่สำคัญที่สุดและตอนนี้สำหรับมือใหม่นะครับ แล้วนอกจากนี้นะ อัพบ้าน ดูบ้านแต่ละหลังของผมนะครับ เลเวลค่อนข้างแบบดีทั้งนั้นเลย มือใหม่ละบ้านเลเวล6เลเวล7เนี่ยถือว่าไปได้ไวมากครับเนี่ยเห็นไหมเลเวล8บางหลังก็มีนะครับ ส่วนใหญ่จะเกินเลเวล5หมดแล้ว นี่ก็ช่วยได้เยอะ การอัพตรงนี้นะมันจะทำให้เราขยายระยะเวลาการผลิตลูกกวาดนะครับทำให้เราผลิตลูกกวาดได้นานมากขึ้น แล้วก็ไม่ต้องเข้าเกมบ่อยๆนะครับ ความจุมันจะเยอะขึ้นนั่นเอง นี่เป็นไงโคตรเทพ แล้วผมมองว่าการจัดทีมก็เป็นส่วนที่สำคัญนะ โดยทีมที่ผมใช้นะครับ เป็นเซตนี้ เดี๋ยวให้ดู ก็เซตเดิมนั่นแหละครับ แต่ว่ามันลงตัวอยู่แล้วก็เลยไม่ต้องไปทำอะไรมากครับ นี่ ดูด่านด้วย <laughs> ดูด่าน เล่น 2 อาทิตย์นะครับ เกือบจะจบ 10-31 แล้ว นี่ อันนี้แบบ auto ก็ยังได้เลย เนี่ยวิธีการปั้นตัวนะ อันดับแรกเราเซตทีมมาก่อนด้วยว่าเราต้องการทีมแบบไหนนะครับ เมื่อตัวละครเราครบแล้วใช่ปะเราก็ดูเลยตำแหน่งไหนที่ควรจะปั้นให้ตัน อย่างทีมเนี้ยตัว damage มันต้องให้เลเวลเยอะที่สุดใช่ไหมเพื่อที่จะแบกทีมนะครับ ก็เลยปั้นไป 59 เลย ปั้นเท่าที่มันจะปั้นได้ ส่วนแนวหน้าเนี่ยผมมองว่าถ้าลงด่านนะ เอาเป็นมุมของการลงด่านอย่างเดียวนะครับ เลเวลสัก 40 เนี่ยผมว่าใช้งานได้แล้ว เลือดพวกแนวตัวแท้งอ่ะมันจะค่อนข้างเยอะนะครับ ไม่ต้องไปทำอะไรมาก แค่ใส่ท็อปปิ้งให้ดีก็พอ ส่วนแนวหลังนี่ไม่ต้องไปใส่ใจเลย ลงด่านนะครับ แนวหลังอ่ะมันไม่ค่อยโดน monster ตีอยู่แล้ว ถูกไหม monster มันตีแต่พวกตัวแท้งอย่างเดียว ดังนั้นก็ปั้นตัวหลังสัก ผมแนะนำว่าเกิน 35 บวกนะ น่าจะผ่าน episode 10 ได้นะครับ แต่ว่า 10-31 เนี่ย มันไม่ไหวว่ะ มันต้องมีตัว damage มากกว่านี้ ผมมีตัว damage ตัวเดียว ก็เลยดองไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวเล่นให้ดู ว่า auto ได้จริงหรือเปล่า <laughs> ตบสี่สหายให้ดูเลย ไป นี่ ปั้นให้ถูกตำแหน่งก็พอนะครับ อาจจะไม่ต้องเล่นตามขนาดนี้ก็ได้ อาจจะใช้เป็นเคลฟก็ได้ถ้าใครยังไม่มีโฮลี่นะครับ เป็นเคฟคู่กับตัวใดตัวหนึ่งก็ได้ หรือว่าจะเป็นเคฟตัวเดียว แล้วก็ไปปั้น damage สัก2ตัวนะครับ damage ที่แนะนำก็จะเป็นพวกลูกเกดดำอะไรอะฉลามก็ได้เนอะที่ damage แรงๆนะครับ นี่ปล่อย auto โคตรเถื่อน คือถ้าตัว damage เราเลเวลสูงอะเราแทบไม่ต้องทำอะไรเลยเว้ย ลงด่านก็ง่ายนะครับ อ้าวเจอกับสี่สหายสุดโหดแล้ว นี่ครับ แกงคุกกี้แห่งความมืด ลุมมัน เห็นไหม ตัวฮิวอะไม่โดน damage เลย สังเกตดีๆดิ เห็นป่ะมายืนในแนวหลัง แล้วเมื่อแกะคู่กับเพียวเนี่ยโอ้โห การฮิวนี่อย่างเยอะเคฟไม่ไหวนะครับ เพราะว่าเคฟเนี่ยเลเวลมันน้อยมาก ท็อปปิ้งผมใส่เป็น cool time ล้วนมันก็ต้องตายอยู่แล้ว ปล่อยไปไม่มีอะไรครับ เอาแค่ผ่านด่านนี้ก็พอนะ ชิวๆ3ดาวเดี๋ยวค่อยมาเก็บทีหลังนะครับ เนี่ยเวลาเราลงด่านอะ EXP ตัวละครเราก็จะไปไวนะครับ เลเวลผู้เล่นเนี่ยไปเกือบ40แล้ว บางคนเล่นมาเป็นเดือนนะครับ ยังไม่ถึงขนาดนี้เลยนะ เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ ในการอัพตัว ปุ๊บ เห <laughs> ลือเชเอ็มตัวเดียวเป็นไง เถื่อนไหม โคตรง่ายนะครับ ลงด่านนี้ปล่อย auto ทุกด่านเลย เนี่ยได้มา2ดาว <laughs> นี่ สุดยอดใช่ปะ เดี๋ยวให้ดู arena มากันที่ arena นะครับ อยู่ rank อะไร อยู่ Diamond 2นะครับ โคตรไวนะ ผมเองก็ยังไม่คิดเลยว่าเล่น2อาทิตย์มันจะมาได้ขนาดนี้นะครับ มันเถื่อนเกิน อันดับ160,000นี่ก็มีคนที่เขามาตี แต่คนที่มาตีนี่ก็สมควรแพ้นะครับ เลเวลเขาเยอะมาก เลเวลตัว damage เขาค่อนข้างจะเยอะนะ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ อาจจะขึ้น master ได้ในวัน re-rank นะครับ แต่ต้องขอเวลาอัพคุกกี้ให้มากกว่านี้นิดนึงเหลือ10วัน <laughs> ทีมก็เป็นทีมเดิมเลยนะครับ ดูสมบัติดิ ดูสมบัติสิ ยังไม่ตันเลยอะสักชิ้นนะครับ แม้กระทั่งนาฬิกากับเขาก็อยู่แค่เลเวล8นะครับ มันสามารถเล่นได้โหดได้เว้ย ถ้าเรามีการจัดทีมที่ดี จัดตัวที่ดีนะครับ นี่การมีเพื่อนก็สำคัญมาก ใน patch นี้มันจะมีกิจกรรมที่ส่งของไปหากันใช่ไหมครับ แล้วก็เราจะได้ของดี เดี๋ยวให้ดูนะครับ เป็นการส่งแบบนี้ เนี่ย เราจะได้ของเยอะ ดังนั้นใครยังไม่มีเพื่อนนะครับ แนะนำว่าควรจะหาเพื่อนนะ นี่ และสิ่งที่น่าอัพอีกอันหนึ่งก็จะเป็นอันนี้นะครับที่ผมมองว่าน่าอัพเลย สำหรับสายสร้างอาณาจักรก็เป็นพวกนี้ เร่งการสร้างของนมน้ำตาลนะครับแล้วก็เร่งการผลิตลูกกวาดไอ้พวกนี้มันจะทำให้ level up ได้ไว ในช่วงแรกแนะนำว่าอย่าเพิ่งไปอัพที่ตัวคุกกี้เลยเนี่ยผมว่าจะหยุดอัพแล้วไปอัพที่มันเกี่ยวกับนี้ก่อน มือใหม่มันต้องหาเลเวลให้ได้เยอะที่สุดนะครับส่วนตัวคุกกี้เนี่ยไว้ที่หลังเลย นี่แล้วก็อย่าลืมเปิดแผนที่นางฟ้าทะเลนะครับสำคัญมาก นี่เปิดแผนที่นางฟ้าทะเลเรียบร้อยแล้วจุดฟาร์มเลเวลของผมเลยนะอยู่ตรงนี้ นี่ <laughs> ดูดิ พยายามเปิดหมู่ทะเลให้ได้มากที่สุดนะครับใช้เพชรได้ก็ใช้ไปเลยนะเพราะว่าทุกครั้งที่เราเปิดได้เนี่ยใช้900ใช่ไหมแต่พอเปิดปุ๊บนะ EXP เราได้โคตรเยอะเลยเนี่ยตรงนี้เป็นแหล่งฟาร์มชั้นยอดนะครับ ทำภารกิจดูปราสาทให้ดูปราสาทนี่อีก2วันนะครับ อีกแค่2วันอัพไปเป็นเลเวลเท่าไหร่วะ อัพไปเป็นเลเวล10นะครับอย่างเถื่อน แทบไม่น่าเชื่อไปไวมากไอดีนี้ก็ไม่ต้องเติมก็เทพได้นะครับสำหรับผู้เล่นใหม่นะหลังๆเกมเขาก็เอื้อให้เราเยอะมาก โอเคไปสุ่มคุกกี้กันหน่อยดีกว่าดองไว้เพื่อคลิปนี้โดยเฉพาะนะครับ ตอนนี้อยากได้น้องแก่อยากอัพดาวเพิ่มเอาไปเลย มาไหม ใครบอกเล่นใหม่กลัวไม่ทันคนอื่นเขานะผมบอกเลยว่าทันแน่นอนครับถ้าเรามีการจัดทีมดี เชื่อผม บิดรูทไอเวน เกือบตันแล้วเฮ้ยเดี๋ยวอัพสมบัติด้วย สมบัติไม่ค่อยพัฒนาเลย อย่างน้อยไอเนี่ยกับเขาต้องตันนะครับนาฬิกากับเขาอะ เว้ยสตรอเบอรี่นะครับโอ้ได้เป็นไมเลดแล้ว ตัวเริ่มจะตันแล้วนะครับ อย่างน้อยให้ common กับตัว rare ตันเนี่ยเราก็ได้ mileage เยอะแล้ว เราก็ไปแลกตัวที่เราต้องการนะครับนี่ กิวยังคงเปิดรับอยู่นะบางคนไม่ on แต่ผมก็เตะออกไปโอ้โหป้าโฮลี่มาเฉย <laughs> เอ้ยเอามาหนึ่งเศษ ช่วงนี้แม่งดวงดีกับป้าโฮลี่จัดอะ ออกมาบ่อยมากนะครับ เกลืออีกแล้ว นี่สุ่มน้องแกะเพิ่ม ตัวที่เราใช้นะครับ มา3ตัวเอาวะ อย่าไป skip นะครับเวลามันตาหวานเนี่ย skip ที่ไรผมแม่งเจ๊งทุกทีเลยมันม่วง <laughs> พวกนี้ออกบ่อย มา ปึ๊บถ้านางฟ้าทะเลมานี่แม่งอึ้งจัดอะ เฮ้ยตัวแรกเลยเว้ย นางฟ้าทะเลมาไหมไม่ได้ได้น้องแกะมานะครับทุกคน ได้ตัวใช้งานมาแล้ว ผมก็จะปั้นน้ำแข็งให้ตันก่อนแล้วก็ตัวต่อมาน่าจะเป็นป้าโฮลี่นะครับ แล้วก็เพียวเคปปั้นตัวหลักๆที่เราใช้ก่อน พวก Ancient นะปั้นตันได้ทุกตัวเลยครับมันเก่งหมดเลย legend ด้วย เฮ้ยโอ้โหตัวแรตกใจ น้องหัวหอมนะครับ ว้ายมันม่วง นักกล้าม บิดรูดอีกแล้วโอ้บิดรูดตันแล้วโอเค ตรงนี้ตัวอะไร กล้าหาญยังไม่ตันเว้ย สวยงามครับรอบนี้ ไปอีกรอบหนึ่ง มา3ตัวครับแต่ว่ารอบนี้ตาแดงสกิปแม่งเลย ได้เศษไหมไม่ได้แปรธาตุอัพเฉย บิดรูทมานะครับ โอเคอีกรอบหนึ่งแล้วเราก็เก็บเพชรไว้ดีกว่านะเพื่อไว้อัพอะไรนะครับไป ไม่เป็นไรครับดวงดีมาเยอะแล้วตาแดงบ้างจะเป็นอะไรไป แต่รอบนี้ได้อยู่นะ ออกมาเป็นตัวเยอะมากครับ ออกมาเป็นตัวหกตัวเลยมั้งเนี่ย1 2 3 4 5 6เอาเว้ยต่อมาก็สุ่มสมบัติกันดีกว่า เพื่อได้ตำราเพิ่มนะครับภาวนาให้ได้ตำรา โอ้ไม่ได้นะครับตำรามาหน่อยตำรามันออกยากเกินโอ้ยเน็ต เอ้ยโอ้ยขนนกเว้ย ได้ขนนกแล้ว อย่างนิ่งอยู่อย่างนิ่งอยู่ ไอชีสบอลแม่งมาเยอะเกิน หนังสติ๊กนะครับ โอเควันนี้มีอะไรพัฒนาบ้างดูตัวดิ ดาวอัพกันอีกแล้วนะครับ มือใหม่ชอบดองเพชรกันผมไม่รู้ว่าจะดองไว้ทำไมนะ ดองไว้แล้ว ไม่ได้ใช้ไอทีมันก็ไม่พัฒนานะครับเราก็สุ่มไม่ได้ตัวใหม่ๆปั้นแต่ตัวก็กากแม่งทีไม่พัฒนานะเว้ย แนะนำครับอย่าไปดองสุ่มเลย พอตัวหลักครบเมื่อไหร่เราค่อยดองนะครับ ผมเปิดตามล่านางฟ้าทะเลตัวเดียวแหละตอนนี้ตัวอื่นไม่อยากได้แล้ว <laughs> เฮ้ย5 ดาวเลยเว้ย ก็คอมมอนพยายามให้มันตันนะครับจะได้เป็นไมเลจนะ อย่างน้อยๆก็ได้เอาไปซุ่มสมบัตินะครับ โอ้ยอะไรกันครับเนี่ย แพนเค้ก3ดาวหมดยังวะ อัศวิน4ดาว เพชรผมว่าเก็บง่ายนะเว้ยแป๊บแป๊บเองแป๊บแป๊บก็ได้หมื่นแล้ว ช่วงแรกเก็บโคตรง่ายครับลงด่านเอา บิดรูท5ดาวเว้ยเฮ้ย แล้วน้องๆที่คอยส่องทีมนะครับไม่ต้องมาแอบตีนะ ต่อให้ก่อน <laughs> ขออะไรนิดนึงจะขึ้น master ให้ดูเลย เนี่ย สมบัติ อัพชิ้นเดียว ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ การอัปเดต ID นี้นะก็เอาเป็นว่าเล่นได้2อาทิตย์เนี่ยตัวก็เลเวลเกือบจะตันแล้ว ถ้าทำตามที่บอกนะครับรับรองว่าโหดแน่นอนโอเคไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย